DAIKI Z สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DAIKI Z กับผมตะวันเช่นเคยครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของปลาหมึกจากดาวที่มีแต่รอยยิ้มที่เดินทางมายังโลกด้วยความตั้งใจดีล้วนๆแต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของบาปที่ไม่มีใครคาดคิดนี่คือจุดกำเนิดของบาปทาโกปี้ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวันธรรมดาวันหนึ่งเมื่อเด็กสาวคนหนึ่งชื่อชิซุกะได้พบกับมนุษย์ต่างดาวรูปร่างคล้ายปลาหมึกสีชมพูตัวน้อยที่กำลังหิวโซ เจ้าปลาหมึกตัวนี้มาจากดาวแฮปปี้มันออกเดินทางทั่วจักรวาลเพื่อเผยแพร่ความสุขแต่แล้วก็ต้องมาลงจอดฉุกเฉินบนดาวเคราะห์สีเขียวแห่งนี้แถมยังเกือบจะถูกจับตัวและยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยโชคดีที่ชิซุกะเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยด้วยการแบ่งขนมปังให้เธอนั้นเชื่อว่ามันคือมนุษย์ต่างดาวจริงๆและถามชื่อแต่พอชื่อของมันนั้นออกเสียงยากชิซุกะจึงตั้งชื่อให้ใหม่ว่าทาโกปี้ที่แปลว่าปลาหมึกซึ่งเจ้าทาโกปี้เนี่ยก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรทาโกปี้เริ่มเรียนรู้โลกมนุษย์และดูเหมือนว่าชิซุกะที่อยู่ชั้นป .4 จะเป็นเด็กที่ทั้งรอบรู้และใจดีเมื่อมองดูเธอแล้วทาโกปี้เนี่ยก็รู้สึกปิ๊งขึ้นมาทันทีเลยอยากจะตอบแทนบุญคุณมันจึงหยิบเครื่องมือแฮปปี้ชิ้นแรกออกมานั่นคือปีกบินพึบพับที่จะทำให้บินบนท้องฟ้าได้อย่างอิสระ ทาโกปี้สาธิตให้ดูหนึ่งครั้งแต่ชิซุกะกลับไม่สนใจเพราะเธอน่ะจะต้องไปซื้อแผ่นรองเขียนเธอบอกว่าขนมปังที่ให้น่ะเป็นของเหลือจากมื้อกลางวันไม่ต้องคิดมากหรอกนะพรุ่งนี้เนี่ยจะเอามาให้อีก ทาโกปี้นั้นสงสัยว่าทำไมเธอเนี่ยถึงไม่รับเครื่องมือที่สนุกสุดๆไปเลยนี้ไป ชิซุกะตอบว่าต่อให้บินบนท้องฟ้าได้มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปอยู่ดี และบอกว่าเจอกันพรุ่งนี้นะ ทาโกปี้จึงคิดว่าชิซุกะอาจจะเคยบินท้องฟ้ามาก่อนแล้วก็ได้เพราะบนดาวนี้น่ะมีสิ่งมีชีวิตที่บินได้ตั้งเยอะแยะ วันต่อมาชิซุกะกลับมาหาทาโกปี้อีกครั้งพร้อมกับเตือนให้มันอยู่เงียบๆเพราะถ้าถูกเจอตัวเข้าจะโดนจับไปสถานีอนามัยแน่ๆทาโกปี้เองก็คิดว่าโรงเรียนเนี่ยคงจะเป็นสถานที่ที่ชิซุกะไปทุกวันสินะ ในจังหวะนั้นเองแก๊งสาวๆ5คนเนี่ยก็เดินผ่านและดูเหมือนว่าจะเป็นแก๊งที่คอยแกล้งชิซุกะพวกเธอคุยกันอย่างสนุกปากว่าสัปดาห์นี้หักแผ่นรองเขียนของยายนั่นน่ะไปถึง3แผ่นแล้วทาโกปี้ผู้ไร้เดียงสาเนี่ยไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นและคิดว่าพวกเธอเนี่ยกำลังคุยเรื่องการละเล่นสนุกๆกันอยู่และเมื่อเวลาผ่านไป ทาโกปี้ก็ยังอยากจะตอบแทนชิซุกะ เครื่องมือแฮปปี้ในวันนี้ก็คือ กล้องถ่ายรูปแฮปปี้ที่แม้จะดูเหมือนกล้องทั่วไป แต่ถ้าใช้มันถ่ายรูปแล้วเนี่ย รูปก็จะถูกพิมพ์ออกมาบนกระดาษแฮปปี้ในทันที ชิซุกะถามว่าสู้ใช้สมาร์ทโฟนไม่ดีกว่าหรอ แถมยังหนักอีกต่างหาก ทาโกปี้พยายามอธิบายว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันพิเศษนะ แต่ชิซุกะก็รีบออกไปทันทีเพราะกลัวว่าร้านเครื่องเขียนเนี่ยจะปิด เธอนั้นบอกว่าแผ่นรองเขียนของเธอเนี่ยหายไปอีกแล้ว แล้วบอกว่าเจอกันพรุ่งนี้นะ ทาโกปี้นั้นคิดว่าชิซุกะนี่เป็นคนที่ยุ่งจริงๆเลยนะ แต่ก็ตั้งใจว่าพรุ่งนี้แหละ ผมจะทำให้เธอยิ้มให้ได้ และความพยายามของทาโกปี้นั้นยังคงดำเนินต่อไป วันที่ 3 มันนำเสนอเครื่องมือสำหรับปาร์ตี้เซอร์ไพรส์แต่ก็ยังพูดไม่ทันจบชิซุกะเนี่ยก็ไปก่อนแล้วล่ะครับ วันที่ 4 มันแนะนำตะกะคุง เพื่อนที่คอยให้คำแนะนำดีๆ แต่ชิซุกะก็ยังไม่สนใจ จนกระทั่งมาถึงวันที่ 6 ทาโกปี้เนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้ มันนั้นนำเสนอปากกาที่มีเสียงกระต่ายดาวเสาร์แต่ชิซุกะก็รีบขอตัวกลับบ้านก่อน เพื่อรีบเอาข้าวไปให้แชปปี้ และในวันนั้นเองชิซุกะเนี่ยก็ชวนทาโกปี้ไปที่บ้านเป็นครั้งแรกครับ เมื่อทาโกปี้เห็นแชปปี้เนี่ยมันก็คิดว่า นี่คือแชปปี้หรอ ตัวใหญ่จังเลยนะ ชิซุกะบอกว่า วันนี้เธอน่ะต้องให้อาหารเอง และชวนทาโกปี้เนี่ยเข้ามาในบ้านก่อน แล้วก็บอกว่าคุณแม่น่ะ ไปทำงานกับลูกค้าแล้ว ทาโกปี้เนี่ยก็ไม่เข้าใจไปกับลูกค้าหมายถึงอะไรหรอ ชิซุกะก็อธิบายว่า ไปร้านค้าด้วยกันกับลูกค้าไง ทาโกปี้เลยคิดว่าคงเป็นร้านขายผักสินะ ทาโกปี้นั้นถามหาถึงคุณพ่อ แต่ชิซุกะก็ตอบว่า ไม่มีป๊าป๋าหรอก ทาโกปี้นั้นตกใจและคิดว่า มนุษย์นี่แค่มีแค่แม่คนเดียวก็มีลูกได้แล้วหรอ สุดยอดเลยแฮะ ตกดึกชิซุกะนั้นเล่าว่าเชปปี้นั้นอยู่กับฉันมาตั้งแต่เด็กมากๆแล้วแหละป๊าป๊าน่ะทิ้งไว้ให้ฉัน ฉันน่ะรักเชปปี้ที่สุดเลย เธอบอกว่าถ้ามีเชปปี้อยู่ด้วย เธอก็ไม่เป็นอะไรแล้ว ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ไม่ว่าจะต้องเจ็บปวดหรือทรมานแค่ไหนก็ตาม พร้อมกับกอดน้องหมาเอาไว้แน่น แต่ว่าเหม็นนิดๆแฮะ ทาโกปี้นั้นรู้สึกร้อนใจขึ้นมา มันไม่เข้าใจว่าความรู้สึกนี้คืออะไร และมันเนี่ยก็คิดได้ว่าสุดท้ายแล้วก็มีป้าป่าอยู่ดีนี่นา ชิซุกะนั้นเดินมาส่งทาโกปี้ที่หน้าบ้าน เธอถามว่าดาวแฮปปี้นั้นอยู่ตรงไหนหรอ ทาโกปี้นั้นบอกว่ามองจากตรงนี้ไม่เห็นหรอก มันอยู่ไกลมากๆเลยแหละ แต่ดาวแฮปปี้นั้นมีผลไม้แสนอร่อยเต็มไปหมดเลยนะ ชิซุกะจะมาเที่ยวก็ได้นะ แต่ชิซุกะก็บอกว่าฉันไปไม่ได้หรอก ทาโกปี้เองก็บอกว่าไม่จริง นั่งเรือแฮปปี้แป๊บเดียวเนี่ยก็ถึงแล้ว แต่ชิซุกะกลับบอกว่า ฉันไม่เชื่อเรื่องเวทมนต์หรอกนะ ทาโกปี้นั้นรีบบอกว่าไม่ใช่เวทมนต์นะ มันคือเครื่องมือแฮปปี้ต่างหาก ชิซุกะนั้นยืนยันว่าฉันเนี่ยไปไม่ได้หรอก ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะดาวแฮปปี้หรือที่ที่ป๊าป่าอยู่ก็ตาม คำพูดนี้ทำให้ทาโกปี้เนี่ยนึกถึงเสียงคุณแม่ของตนนะครับ ที่เคยบอกว่า ลูกรักเอ๋ยจงใช้เครื่องมือแฮปปี้เผยแพร่ความสุขไปทั่วทั้งจักรวาล แต่จงระวังให้ดีห้ามละเมิดกฎเหล็กเป็นอันขาดทาโกปี้นั้นคิดในใจว่ามัมมะอย่าว่าแต่กฎเหล็กเลยแค่ให้เธอใช้เครื่องมือเนี่ยผมยังทำไม่ได้เลย แต่ว่าผมอยากให้ชิซุกะจังหัวเราะมากกว่านี้น่ะ ทาโกปี้นั้นจึงให้คำมั่นสัญญากับชิซุกะว่าไว้คราวหน้าผมน่ะจะชวนชิซุกะจังไปที่ดาวแฮปปี้นะมีเครื่องมือแฮปปี้เยอะแยะเลยแหละแล้วก็ แต่ชิซุกะเนี่ยก็ยังคงตอบว่าบอกแล้วไงว่าไม่เชื่อเรื่องเวทมนต์หรอกทาโกปี้จึงย้ำอย่างหนักแน่นว่าถ้าอย่างนั้นผมจะต้องทำให้ชิซุกะ ยิ้มกว้างๆให้ได้เลย คำพูดนี้ทำให้ชิซุกะเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมาบ้างทาโกปี้นั้นบอกว่ามันยังมีเหตุผลบางอย่างที่กลับดาวแฮปปี้ในทันทีไม่ได้น่ะสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งผมจะต้องชิซุกะนั้นเรียกชื่อทาโกปี้และเธอเนี่ยก็ยื่นหน้าเข้ามาดมใกล้ๆนายน่ะไม่มีกลิ่นเลยนะ การกระทำนี้ทำให้ทาโกปี้เนี่ยเขินจนตัวลอยเลยแหละครับชิซุกะบอกว่าเจอกันพรุ่งนี้นะพร้อมกับรอยยิ้ม วันต่อมาหน้าของชิซุกะเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำและตัวเธอเนี่ยก็ดูมอมแมมมากๆพร้อมกับมือที่ถือปลอกคอของแชปปี้เอาไว้ทาโกปี้เนี่ยรีบออกมาต้อนรับชิซุกะจังรีบมาหาผมเลยเหรอวันนี้ผมมีเครื่องมือวิเศษเอ๊ะทำไมที่หน้าถึงมีรอยล่ะอ๋อนั่นคือสิ่งที่อยู่บนปลอกคอของแชปปี้สินะชิซุกะก็ตอบว่า ทะเลาะกับเพื่อนมาน่ะทาโกปี้เองก็คิดว่าอ๋อเวลามนุษย์ทะเลาะกันหน้าก็จะเปลี่ยนไปด้วยสินะเหมือนผมเลยนะเวลาเขินเนี่ยหน้าก็จะแดงแป๊ดเลยและทาโกปี้เนี่ยก็แนะนำเครื่องมือแฮปปี้ชิ้นใหม่ครับจริงสิถ้าอย่างนั้นผมมีเครื่องมือแนะนำริบบิ้นช่วยคืนดีน่ะลองใช้เจ้านี่ดูสิถ้าเอาไปผูกที่นิ้วก้อยของชิซุกะจังกับเพื่อนคนนั้นเนี่ยก็จะคืนดีกันได้ทันทีเลยนะแถมมันยังยืดออกไปได้ไม่มีที่สิ้นสุดไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็หายห่วงชิซุกะที่ได้ฟังเนี่ยก็รู้สึกสนใจและบอกว่า ดีจัง ฉันน่ะอยากใช้เจ้านั่นทาโกปี้นั้นดีใจมากและบอกให้เธอนั้นรีบไปหาเพื่อนเพื่อเอาไปผูกแต่ชิซุกะก็บอกว่าฉันอยากค่อยๆลองใช้ด้วยตัวเองน่ะ ให้ฉันยืมหน่อยได้ไหม ทันใดนั้นเสียงคุณแม่ของทาโกปี้เนี่ยก็ดังขึ้นอีกครั้งกฎเหล็กของการใช้เครื่องมือแฮปปี้ตอนใช้งานเครื่องมือจะต้องอยู่ในระยะสายตาของชาวดาวแฮปปี้เท่านั้นห้ามมอบเครื่องมือให้กับมนุษย์ดาวอื่นเป็นอันขาดแต่พอเป็นคำขอร้องของชิซุกะ ทาโกปี้จึงให้เธอยืมไปครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็มาถามผมได้ตลอดเลยนะหวังว่าเธอเนี่ยจะคืนดีกับเพื่อนคนนั้นได้นะชิซุกะตอบเพียงแค่ แล้วเดินจากไปทาโกปี้คิดว่าพอเป็นชิซุกะจังคงไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เวลาผ่านไปทาโกปี้เนี่ยเริ่มเป็นห่วงจึงแอบตามไปดูที่บ้านและภาพที่เห็นก็คือ ชิซุกะกำลังใช้ริบบิ้นของมัน จบชีวิตของตัวเองเป็นภาพที่น่าหดหู่จนไม่อาจบรรยายได้ทาโกปี้ไม่เข้าใจและถามว่าทำอะไรอยู่หรอเอาไปผูกกับคานแบบนั้นมันไม่ช่วยอะไรหรอกนะเดี๋ยวจะอธิบายวิธีใช้ให้อีกรอบนะ มันนั้นเขย่าขาของชิซุกะไม่เป็นไรหรอกลงมาเถอะนะ ชิซุกะจัง ชิซุกะจังชิซุกะจังจนกระทั่งร่างของชิซุกะล่วงหล่นลงมาในที่สุด ทาโกปี้ก็รู้ในทันทีว่าเธอเนี่ยได้จากไปแล้ว ทำไมล่ะทำไมถึงตายล่ะ ชิซุกะจังชิซุกะตายแล้ว มีริบบิ้นพันไว้ที่คอ ริบบิ้นของผม ริบบิ้นที่เอาไว้ใช้คืนดีกัน เสียงคุณแม่ของมันเนี่ยดังก้องในหัวอีกครั้ง ห้ามมอบเครื่องมือให้กับมนุษย์ดาวอื่นเป็นอันขาด กฎเหล็กพอผมแหกกฎเหล็กข้อนั้นไป ทาโกปี้เสียใจมากๆและจับมือของชิซุกะเอาไว้ ชิซุกะจัง ผมขอโทษ ผมขอโทษทาโกปี้รู้ดีว่าในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ความตายนั้นถูกกำหนดไว้อย่างเท่าเทียมไม่มีเครื่องมือวิเศษใดจะสามารถชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นขึ้นมาได้แต่ว่าถ้าใช้เจ้านี่ถ่ายรูปรูปก็จะถูกพิมพ์ออกมาบนกระดาษแฮปปี้นี้ในทันทีเลยนะแต่ว่านะชิซุกะจังกล้องตัวนี้น่ะมีฟังก์ชันพิเศษอยู่ด้วยนะฟังก์ชันกล้องบันทึกเวลาถึงจะถ่ายรูปออกมาได้แค่รูปเดียวแต่ถ้าใช้กล้องอ่านข้อมูลของรูปนั้นก็จะสามารถกลับไปยังช่วงเวลาที่ถ่ายรูปนั้นได้ ทาโกปี้เพิ่งเดินทางมายังโลกได้7วัน โลกดาวเคราะห์ลำดับที่3ในระบบสุริยะจักรวาลสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่เรียกว่ามนุษย์ดูเหมือนว่าในภาษาของพวกเธอการจบชีวิตของตัวเองเนี่ยจะเรียกว่าฆ่าตัวตาย ทาโกปี้ไม่เข้าใจว่าทำไมพฤติกรรมเช่นนี้ถึงมีอยู่ ทำไมเธอถึงต้องฆ่าตัวตาย พอไม่รู้เนี่ยแหละ ผมจึงอยากถามอยากคุยกับเธอให้เยอะๆอยากทำความรู้จักเธอให้มากกว่านี้อยากช่วยกันคิดถึงอนาคต ที่เธอจะไม่ต้องตาย ชิซุกะจังพรุ่งนี้แหละผมจะทำให้เธอยิ้มออกมาให้ได้ทาโกปี้ใช้กล้องบันทึกเวลาย้อนกลับไปในช่วงที่ถ่ายรูปสุดท้ายของชิซุกะมันนั่งเหม่อลอยและน้ำตาคลอชิซุกะเองก็กำลังจะไปซื้อแผ่นรองเขียนอีกครั้งแต่ทาโกปี้นั้นอยากรู้เรื่องราวของเธอให้มากกว่านี้จึงขอตามไปที่โรงเรียนด้วยในห้องเรียนของชิซุกะก็เป็นที่แน่ชัดว่าเธอนั้นเป็นเด็กที่ถูกแกล้งบ่อยๆแต่ทาโกปี้เนี่ยก็ยังคงไร้เดียงสาและไม่เข้าใจเรื่องราวเท่าไหร่ มันนั้นคิดว่าที่นี้แหละที่มันจะได้รู้จักชิซุกะมากกว่าเดิม ทันใดนั้นมารินะเด็กสาวผมเหลืองเดินเข้ามาทักทายชิซุกะด้วยคำพูดรุนแรงอรุณสวัสดิ์อีปรสิตทาโกปี้เห็นแล้วก็คิดว่ามารินะจังเด็กที่เห็นที่สวนสาธารณะนี่นา ว่าแต่ปรสิตคืออะไรหรอ มารินะยังพูดต่อว่าวันนี้เนี่ยก็เหม็นเหมือนเคยเลยนะ กินเหมือนไอหมาจรจัดนั่น แต่ทำไมไม่มีใครเห็นทาโกปี้ล่ะ ย้อนกลับไปเล็กน้อยทาโกปี้ได้ใช้เครื่องมือแฮปปี้ปินดอกไม้ที่ถ้าเอามาปักไว้ที่หัวเนี่ยคนรอบข้างเนี่ยจะมองเห็นเป็นดอกไม้แฮปปี้ครับแต่สิ่งที่คนอื่นมองเห็นก็คือดอกพลูคาวชิซุกะจึงนำมันไปซ่อนไว้ในระหว่างที่คุณครูสอนทาโกปี้ตั้งใจจะเรียนรู้เรื่องราวของชิซุกะในโรงเรียนเพื่อหาต้นเหตุการตายของเธอ ชิซุกะถูกครูเรียกให้ตอบคำถามแต่มารินะที่แอบเอาการบ้านของเธอไปซ่อนก็ฟ้องครูว่า ชิซุกะลืมทำการบ้านมาค่ะครูจึงให้อาซุมะเด็กชายใส่แว่นตอบคำถามแทนทาโกปี้เห็นแบบนั้นจึงคิดว่าชิซุกะคงเสียใจที่ลืมทำการบ้านมาก็เลยตายสินะ มันจึงย้อนเวลากลับไปอีกครั้งและบอกคำตอบของการบ้านข้อแรกให้กับชิซุกะคำตอบของการบ้านข้อที่1ในวันพรุ่งนี้ก็คือ 35 เพื่อนๆในห้องเนี่ยต่างตกใจเพราะชิซุกะตอบได้ทั้งหมด โดยเฉพาะมารินะในช่วงเวลาพักเที่ยงที่ชิซุกะกินอาหารไม่หมดก็ถูกเพื่อนๆแกล้งและพูดจาตอกย้ำกินเหลือประจำแบบนี้เนี่ยไม่รู้สึกผิดบ้างหรอไร้สำนึกแบบนี้เนี่ยก็สมควรแล้วแหละขนาดค่าข้าวเนี่ยก็ยังไม่จ่ายเลยนี่นา ทาโกปี้เองก็คิดว่าเพราะเสียใจที่กินข้าวไม่หมดชิซุกะถึงตายงั้นเหรอมันจึงช่วยกินข้าวให้หมดจานเลยล่ะครับรวมถึงสั่งข้าวโพดด้วยทำให้คนในห้องเองก็ตกใจใหญ่นั่นกินกระทั่งสั่งข้าวโพดเลยเหรอนั่นทำให้มารินะเนี่ยก็รู้สึกหงุดหงิดเป็นพิเศษจากนั้นไม่ว่าจะมีการกลั่นแกล้งแบบไหนทาโกปี้ก็จะคอยช่วยเหลือชิซุกะเสมอ ไม่ว่ามารินะจะแกล้งมากแค่ไหนทาโกปี้ก็จะนำของที่ถูกซ่อนเนี่ยมาคืนให้ นั่นเนี่ยยิ่งทำให้มารินะเนี่ยหงุดหงิดมากขึ้นไปอีก แม้แต่กระเป๋าที่ถูกโยนทิ้งไปทาโกปี้ก็ยังหาจนเจอในที่สุดทาโกปี้นั้นเริ่มคิดว่าหรือว่านี่น่ะคือการทะเลาะกันงั้นหรอชิซุกะที่ได้ยินเนี่ยจึงทำหน้าเหวอและทาโกปี้เนี่ยอธิบายว่าเวลาชาวดาวแฮปปี้ทะเลาะกันจะเอากระดาษแฮปปี้ของอีกฝ่ายเนี่ยไปซ่อนเพื่อเป็นการเรียกร้องความสนใจน่ะเพราะอยากคืนดีด้วยที่มารินะจังเอาสมุดโน้ตไปซ่อนเนี่ยก็เหมือนกันแหละสรุปก็คือเพราะอยากคืนดีนั่นเองชิซุกะก็ตอบว่า แบบนั้นคือทะเลาะเหรอ คงงั้นมั้ง ทาโกปี้เนี่ยจึงอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยคืนดีกันเร็วๆครับและระหว่างที่กำลังจะเข้าห้องเรียนนั้นก็มีสาวๆเนี่ยมาบอกกับชิซุกะว่ามารินะจังน่ะบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยนะตอนพักกลางวันที่ห้องเก็บของของโรงยิมน่ะทาโกปี้ก็คิดว่านี่แหละคือโอกาสดีแล้วแต่เมื่อถึงเวลาชิซุกะกลับไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำทาโกปี้ก็ถามว่ายังไม่ไปอีกหรอชิซุกะจังยังไม่ไปอีกหรอมารินะจังน่ะเขารออยู่นะชิซุกะตัวสั่นด้วยความกลัวแล้วบอกว่าไปสิเดี๋ยวจะไปแล้ว ทาโกปี้เองก็บอกว่าเคล็ดลับของการคืนดีกันคือการคุยกันนะการคุยกันเนี่ยจะก่อให้เกิดความ happy ชิซุกะก็ตอบว่า ทาโกปี้ไม่เคยคุยกับมารินะจังมาก่อน เลยพูดแบบนั้นได้สินะ ทาโกปี้ที่เห็นสีหน้าของชิซุกะเนี่ยก็คิดว่าหรือว่าทะเลาะกันหนักมากเลยเหรออย่างการเอาพุดดิ้ง happy ไปกินโดยไม่ขอแต่มันเนี่ยก็ยังเชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยจะต้องคืนดีกันได้ทาโกปี้จึงใช้จานสีแปลงร่างโดยใช้ชิ้นส่วนของร่างกายของชิซุกะและกดสวิตช์ มันสามารถแปลงร่างเป็นอีกฝ่ายได้ทาโกปี้บอกให้ชิซุกะนั้นรออยู่ในห้องน้ำและมันเนี่ยจะเป็นคนไปคุยเองและตั้งใจว่าจะทำให้ทั้งสองคนนั้นคืนดีกันให้ได้ เมื่อทาโกปี้ในร่างของชิซุกะไปถึงมารินะ มารินะก็บอกว่ามาช้าจังเลยนะทาโกปี้นั้นคิดว่าไม่ว่าจะทะเลาะกันหนักแค่ไหนถ้าคุยกันดีๆเนี่ย จะต้อง แต่ว่ามันไม่เป็นแบบนั้นเลยทันทีที่มันเข้าไปคุยกับมารินะ มันก็โดนตบและยังไม่ทันพูดอะไรต่อก็โดนตบอีกครั้งมารินะพูดว่าพักนี้เธอน่ะชักจะได้ใจใหญ่เลยนะไหนจะเรื่องอาหารอีกภาษีก็ไม่ได้จ่ายเรื่องการบ้านก็ด้วยทำเป็นอวดฉลาดหรือยังไง ทาโกปี้สะเทือนใจเป็นอย่างมากเพราะบรรดาแฮปปี้เนี่ยไม่มีการแตะตัวกันแรงขนาดนี้มันลุกไม่ขึ้นและน้ำตาก็เริ่มไหลมันรู้สึกกลัวและก็ถูกมารินะเตะเข้าให้อีกหลายครั้งทาโกปี้พยายามพูดแต่มารินะก็บอกว่าอย่ามาเรียกแบบสนิทสนมนะเดี๋ยวฉันก็ติดเชื้อสัมซ้อนกันพอดีทาโกปี้คิดว่า น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวมากๆแถมเจ็บมากด้วยเสียงก็ไม่ออกมาเลยทรมานอยากร้องไห้อยากหนีแต่เมื่อนึกถึงเป้าหมายของตัวเองทาโกปี้ก็รวบรวมความกล้า มารินะจังคือว่านะฉันไม่รู้หรอกนะว่ามารินะจังทำแบบนี้กับฉันทำไมแต่ถ้าเราคุยกันจะต้องเข้าใจกันได้แน่มารินะตวาดกลับมาว่าไม่อยากได้ยินจากปากแกเลยสักนิดอีตัวเดียนคนพร้อมทั้งกระชากหัวและพูดว่าถ้าลูกของอีตัวสัมซอนกับผู้ชายกินน่ะมีเวลามาเทศนาฉันเรื่องศีลธรรมนักละก็คืนปั๊บป่ามาสิ มารินะหยิบดินสอกดขึ้นมาและแทงเข้าไปที่หน้าของทาโกปี้ในร่างของชิซุกะ ทาโกปี้ทนไม่ไหวอีกต่อไปมันย้อนเวลากลับมาอีกครั้งพร้อมกับน้ำตาที่ไหล แต่ก็ยังคงบอกคำตอบของการบ้านให้กับชิซุกะตามเดิม ในช่วงเวลาที่ไปโรงเรียนทาโกปี้นั้นคิดว่ามารินะจังทำเรื่องแบบนั้นไปทำไมนะ จริงสิถ้าจำไม่ผิด พักนี้เธอชักจะได้ใจใหญ่เลยนะไหนจะเรื่องอาหารอีกเรื่องการบ้านก็เหมือนกัน ตอบสมั่นใจเชียว หรือว่าเป็นความผิดของผมเองหรอและช่วงเวลาที่ชิซุกะต้องไปพบกับมารินะก็มาถึงรอบนี้ชิซุกะเดินไปด้วยตนเองทาโกปี้เองก็คิดว่าชิซุกะจะต้องเจอเรื่องโหดร้ายก็เพราะผมว่าแล้วเชียวผมจะต้องไปเปลี่ยนตัวกับเธอคราวนี้อาจจะคืนดีกันได้จริงๆก็ได้รีบไปสิ แต่ทว่าทาโกปี้เนี่ยก็กลัวจนก้าวขาไม่ออกครับอยากไปช่วยชิซุกะจังแท้ๆอยากไปแทนเธอแท้ๆเพราะผมมันขี้ขลาดแต่แล้วทาโกปี้เนี่ยก็รวบรวมความกล้าและก็แปลงร่างเป็นชิซุกะแล้ววิ่งไปขอร้องขอความช่วยเหลือช่วยด้วยค่ะ การกระทำนี้ทำให้ชิซุกะเนี่ยรอดมาได้อาซุมะเนี่ยเป็นคนมาช่วยเอาไว้ชิซุกะบอกกับอาซุมะว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอกแต่ทั้งสองเนี่ยก็จากกันอาซุมะรู้สึกค้างคาในใจจากนั้นทั้งสองเนี่ยก็มาอยู่ที่สวนสาธารณะเหมือนเดิมทาโกปีบอกว่าปล่อยเด็กคนเมื่อกี้ไว้จะดีหรอและก็มองไปที่ชิซุกะด้วยน้ำตาชิซุกะจังผมขอโทษ ชิซุกะเองก็บอกว่า ทาโกปี้เป็นคนช่วยฉันไว้ใช่ไหมล่ะครูบอกว่าแปลกมากเลยแหละครูเซเนี่ยเป็นคนมาเรียกแท้ๆแต่คนที่โดนทำร้ายกลับเป็นครูเซซะงั้นเพราะอย่างนั้นฉันถึงโดนแค่ที่หน้าอย่างเดียวและชิซุกะเนี่ยก็บอกว่าทาโกปี้นั้นคอยช่วยเหลือเธอหลายอย่างทั้งเรื่องคำตอบของการบ้านอาหารและก็ยังหาสมุดโน้ตที่หายไปอีก ที่โรงเรียนน่ะตั้งแต่คุณพ่อของมารินะจังกับแม่ของฉันเริ่มสนิทกันมันก็เป็นแบบนี้มาตลอด ทาโกปี้นั้นบอกว่าผมทำได้แค่ยืนมองตัวสั่นอยู่คนเดียว ทำอะไรให้เธอไม่ได้เลยสักอย่างชิซุกะจังตอบว่าไม่มีอะไรสนุกเลย มารินะจังก็อยู่ด้วยอีก ฉันเคยคิดว่ามันมีแต่เรื่องแย่ๆเต็มไปหมด แต่ว่าพักหลังมานี้ก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ทาโกปี้นั้นซาบซึ้งใจและบอกว่าชิซุกะจังผมขอโทษนะถึงผมจะไม่ได้เรื่องแต่จากนี้ไปผมจะช่วยเธอเองเพื่อไม่ให้เธอต้องตายอีกในช่วงเวลานั้นเองมารินาที่แอบดูอยู่เนี่ยก็คิดในใจว่าเฮ้ยไปตายซะและเธอเนี่ยก็กลับบ้านพร้อมความคิดที่ว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแผนแกล้ง10 ครั้งติดหลังเลิกเรียนเนี่ยจะไม่สำเร็จสัปดาห์นี้น่ะนางนั่นเป็นอะไรของมันเนี่ยเมื่อกลับมาถึงบ้านภาพที่เห็นก็คือข้าวของกระจัดกระจายและคุณแม่ของเธอที่นั่งอยู่ในสภาพจิตตกมาม่าของเธอบอกว่าเหมือนป้าป๋าจะไปกินข้าวเย็นกับคนคนนั้นอีกแล้วแหละ ถ้ามารินาจังกลับมาเร็วกว่านี้อีกสักนิดก็คงจะดีแล้วเชียว มาม่าน่ะโดนโกรธคนเดียวอีกแล้วแหละ มารินาจังจะอยู่ข้างเดียวกับมาม่าใช่ไหม จะช่วยอยู่ข้างๆและรับฟังหม่าม้าใช่ไหม มารินะยืนตัวแข็งทื่อและน้ำตาคลอ หม่าม้านั้นเดินเข้ามาหาและกำลังจะจับไปที่แก้มของเธอ ตัดมาที่ชิซุกะที่กำลังนอนกอดแชปปี้และทาโกปี้เนี่ยก็มานอนอยู่ข้างๆเช่นกัน และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปทาโกปี้จะสามารถทำให้ชิซุกะมีรอยยิ้มได้จริงๆหรือไม่รวมกันหาคำตอบได้ในตอนถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาตลอดและขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ